สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบบแต่เช้าเลยยุ่งเหยิงกันหัวยุ่งมาก ก็มันมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งอะที่นกอยากจะ เอามาแชร์ เพราะว่านกใช้มาประมาณ2อาทิตย์แล้วล่ะ จริงๆน่าจะต้องใช้นานกว่านี้ใช่ไหมถึงจะมารีวิว แต่ว่าครั้งเนี้ย ตอนที่ได้มาเนี่ยเขาบอกว่าอาทิตย์เดียวก็เริ่มเห็นผลแล้วแหละว่าแบบผิวจะฟูขึ้นนุ่มขึ้นหรืออะไรต่างๆนานาเรื่องริ้วรอย สำหรับผิวนกนะก็จะเป็นคนที่ ผิวผสม บางครั้งก็จะมันบ้างช่วง T-zone นี่นะคะ ก็แต่ไม่ได้มีปัญหาผิวอะไรมากมาย ยกเว้นเรื่องรูขุมขนกว้าง สิวเสี้ยนบริเวณจมูก ซึ่งแล้วตัวที่ได้มาเนี่ยมันเป็น สเต็มเซลล์ serum นะคะ แต่เป็นสเต็มเซลล์จากพืช เขาชื่อว่า Argan Phytocell Dermal Stem Cell Bioinfusion Serum ชื่อยาวมาก ที่ได้มาจะเป็นขวดแบบนี้ ขวดแบบดูดีมาก สวยมาก เนื้อดีมากข้างนอกนะคะ เขาบอกว่าเป็น serum สเต็มเซลล์จากต้นอาร์แกน ก็เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ แต่ก็ นกก็เคยได้ยินมาบ้างอะนะ ว่าแบบ เจ้าต้นอาร์แกนเนี่ยมันดีกับผิว แต่ก็ไม่ได้เคยได้ทดลองใช้อะไรที่มันแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เนี่ยถามว่าเป็นแบรนด์อะไร ก็ นกเคยไปรีวิว คลินิกหนึ่ง เขาเป็นทั้งคลินิกเป็นทั้งสปานะคะ ชื่อ Bote Equilibre Medical Spa and BEQ Clinic แล้วก็ที่คลินิกเนี้ย ดูแลด้วยหมอ ด้วยแพทย์จริงๆ แล้วก็ได้ทำผลิตภัณฑ์ออกมา คิดว่ามีอย่างอื่นด้วยนะคะ ซึ่งเซตเนี้ย เป็นเซตหรือเปล่าไม่รู้ แต่ได้มาอันเดียว ก็อันเนี้ยเขา บอกว่ามันจะช่วยอะไรบ้าง เดี๋ยวนะ ขออ่านหน่อย ฟื้นฟูผิว อ่อนเยาว์อย่างรวดเร็ว แล้วก็ <coughs> สร้างและฟื้นฟูเซลล์ต้นกำเนิดไฟโอบลาสต์ <coughs> ทำให้ริ้วรอยลดน้อยลง ผิวตึงกระชับฟูขึ้นและยืดหยุ่นเหมือนผิวเด็ก ช่วยต่อต้านการเสื่อมและแก่ของผิว ให้ผิวที่บอบบางและแพ้ง่ายแข็งแรงขึ้น ถ้าถามว่าใช้มา2อาทิตย์เป็นยังไง ให้ดูเนื้อกันก่อน นี่ค่ะ เป็นเจลเจลสีขาว ที่นกชอบมากๆก็คือเขาไม่มีกลิ่นเลย ไม่มีเลยจริงๆ แล้วความรู้สึกที่เราได้ใช้ก็คือ มันซึมเร็วอะ ถ้าเกลี่ยไปเนี่ยเดี๋ยวก็หายไปแล้ว แล้วก็แบบ ไม่มีกลิ่นไม่ทิ้งคราบอะไรใดๆทั้งสิ้น เนี่ยหายไปแล้วไม่มีอะไรเลย แต่เรารู้สึกได้เลยว่าผิวมันนุ่มขึ้น นุ่มขึ้นจริงๆ ตั้งแต่ ไม่อยากจะเวอร์นะ แต่แบบว่าใช้ตั้งแต่ครั้งแรกคือได้มาเนี่ยคืออยากรู้อะ อยากรู้ก็ลองเลย ตอนกลางคืน ตอนเช้ามาเฮ้ยผิวนุ่มแฮะ ใช้ได้ ก็เลยลองใช้มาตลอดทุกๆวันเช้าเย็น มันไม่ได้ช่วยเรื่องผิวขาวอะไร ก็ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้ว เรื่องริ้วรอยก็ สำหรับนกริ้วรอยจะมีเฉพาะช่วงหน้าผากนะคะ ที่มันจะแบบ รอยย่นเวลาเราทำอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นมีบ้าง แล้วก็มันไม่ค่อยมีริ้วรอย มันก็เลยเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ว่าคือความรู้สึกว่าผิวมันเด้ง นี่ทำให้ดูให้เห็นแบบว่าผิวมันดีขึ้นที่แบบ นุ่มด้วยค่ะ ทั้งสองข้าง คือนกใช้ทุกวันจริงๆ เช้าเย็น คือปกติเนี่ยได้ของมาจะไม่ค่อย แบบอยากแกะใช้เลย คือต้องใช้ของตัวเองซะก่อนอะไรเงี้ย แต่คราวนี้ด้วยความแบบอยากรู้ เอามาลอง นี่ มันไม่ทิ้งคราบอย่างที่บอก แล้วถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันไม่เหนอะ หน้าเราก็จะไม่มันเลย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยตัว serum เนี่ยด้วยความที่มันเข้มข้นมากๆ มันก็ทำให้หน้าเราเนี่ย เหนอะ แล้วก็พอเราลง skincare ทับลงไปอ่ะ ผิวมันก็เริ่มแบบหนาขึ้นใช่ไหมคะ มันก็จะแบบ เหนอะเหนอะมันมันบ้างระหว่างวัน แต่ของนกเนี่ยคือแบบไม่เป็นเลย แล้วแบบรู้สึกแบบดีมากกับการที่ได้ใช้ตัวนี้นะ ก็ จริงๆไม่รู้จะรีวิวยังไง เพราะคือมันจะบอกว่าเห็นผลชัดไหมก็ยังไม่ได้ชัดมาก เพราะของนกคือไม่ได้มีริ้วรอยที่จะให้เห็นชัด แต่คือเรารู้สึกได้ผิวกระชับจริง ผิวนุ่ม ผิวเด้ง ผิวฟู แต่เรื่องริ้วรอยนกยังไม่ได้เห็นผล เพราะว่า คือ ไม่ได้มีริ้วรอยขนาดนั้น อันนี้ขนาด 25 ml 25 ml นะคะ แต่ว่าขวดใหญ่มาก <laughs> ก็ คือเขาบอกว่าให้ใช้แบบนิดเดียว แต่นกก็แบบ อยากใช้อ่ะ ก็บีบออกมาประมาณนึง แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก เสียดาย กลัวมันหมด เพราะราคาก็ค่อนข้างจะสูงอยู่เหมือนกันนะคะ 25 ml นี่ก็ 3,800 บาทค่ะ ก็ ราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน ถ้ายังไงสนใจก็ไปที่ Facebook ได้นะคะ facebook.com/bote.eq นะคะ เดี๋ยวนกจะใส่ลิงก์เอาไว้ด้านล่างของคลิป สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนกับผิวนุ่มเหมือนเด็ก Argan Phyto Dermal Stem Cell Bioinfusion Serum บายบาย